สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพ้อกับสาวเจนเลยละค่ะ สาวเจนบ่าวพีอีกแล้วนะคะ บ่าวพีเฮ็ดหยังอ่ะ
เมี่ยนของ
โอ้ โอ้ มืดฮะ นี่กำลังเตรียมของนะคะ สาวเจนก็ซื้อของมา ได้ซื้อพวกน้ำตาลพวกหยังมาแล้วค่ะ พวกน้ำตาลของที่เราจะขาย น้ำ เอากระถาด
สวัสดีครับ
ถาดน้ำนี่นะ ถาดยาวนะ ข้างในนะต้น จ้ะ เราจะซื้อของเพิ่มนะคะ แล้วก็ สาวเจนก็ซื้อของ ซื้อน้ำตาล พวกน้ำตาลชูรส มาแล้วนะคะ น้ำตาลชูรส หลายอย่างอยู่ค่ะ ซื้อไว้พร้อม แพงพร้อมแล้วค่ะ นี่ต้น เอาถาดนี่นำเนี่ย ถาดสี่เหลี่ยมอะนะ มันมืดนะจักหน่อยนะคะ <laughs> แล้วก็เก็บไว้ในห้องป้าค่ะ ห้องสาวเจนมันเต็มแล้ว มันบ่มีหม่องไว้ มันยังดอกห้อง ก็เลยไว้ห้องป้าก่อน ห้องสาวเจนน้อย ของเก่าเอาแหน่ ซื้อมาแหน่นะจ๊ะ กินข้าวกันหรือยังเนาะทุกคน สาวเจนกับ 10 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ เรามากินข้าวเที่ยงนำกันนะคะ
เสร็จแล้ว เก็บเก็บเก็บ
นี่แก๊ส เอาตัวใดละแก๊สนะ เอาตัวน้อยบ่
เอา สองตัว
เอาสองตัวเลยใส่สองตัวบ่โอ้ จ้ะสาวเจน
เดี๋ยว ครับเดี๋ยว
บ่ สาวเจนอยากซื้อของนะอะไรยัง นี่จ้าเตรียมของแล้วพวกชูรส น้ำตาล มันต้องใส่น้ำตาลหลายนะคะเนี่ย ใช้น้ำตาลเยอะ ใช้น้ำตาลเยอะเหมือนกันนะคะ จ้ะ แล้วครับยัง เดี๋ยวชัง
น่าจะหมดแล้วนะครับ
แล้วก็จะ ไปเตรียมของ
เดี๋ยวไปเอา
ไปบ้านตะลอง
รถก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวบางทีไปเอารถเก็บของก่อนนะครับ
จ้ะแล้ว จ้าฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนกับบ่าวพีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สาวเจนกับบ่าวพีขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย